สวัสดีครับสวัสดีเด้อพี่น้องไปเมื่อสุขทุกคนเนาะวันนี้มาผมมาพอเขากับบ่าวหนุ่มเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวหนุ่มมากับ เฮียเพิ่นเนาะเฮียเพิ่นพามาเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเฮียเพิ่นหลายๆเนาะ ที่ จิตใจแบบดีงามอีหลีสุด ท้ายชีวิตบ่าวหนุ่มนี่บ่เคยเจอ ผู้ใดแบบใจดีแบบเท่าเฮียเพิ่นเนาะ เฮียเพิ่นพามามื้อนี้พามาทะเลเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ป้องกันใส่ผ้าแมสอย่างดีเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหกเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ ยี่สิบหกเมษายนเนาะพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มากับเฮียเพิ่นเฮียเพิ่นกำลังแปลง อันอันนี้อยู่เนาะ <laughs> กำลัง เซลฟี่อยู่เนาะ เฮียเพิ่นเนาะแต่บ่พี่เตี้ย <laughs> เอาไปไปเบิ่งทะเลกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสวยงามส่ำใดเนาะดูแต่งตัวมาทะเลเลย <laughs> อ๋อ พี่ตีเปลี่ยนชุดอาบน้ำทะเลไหมครับ <laughs> อืม น่าอาบน้ำอยู่ทะเลนะ พี่น้อง พี่ตีเวลามองมาเห็นไหมพี่ตี เห็นไหมเห็นอยู่ใช่ปะ เออ เที่ยวทะเลกันนะครับ ทะเลบางแสนนะครับพี่น้องทะเลบางแสนนะ หาดบางแสน แต่ว่าเขาเจ้าเขาเจ้าดินน่ะเขาบ่ใส่แมสนะ แต่เราต้องใส่แมสเนาะ สุดที่จริงสุดก็เอามาอยู่สุดจะอยู่ในรถเรา อาสาสันมาอยู่ เราเราว่าพามาทะเลบางแสนนะ ตอนนี้พี่ตีเราก็ยังนี่ <laughs> พี่ตีเราก็ยังเงิน แป้งใหม่อันไหนได้อยู่ <laughs> แป้งใหม่กันสันเนาะเซลฟี่เราอยู่เนาะ น้ำพี่ตี ถ่าย ตั้งสิมาถ่าย ทะเลบางแสนพี่น้อง มื้อนี้แหละ ถือว่าเป็นโชคดีอีดีเนาะโชคดีแฮงอีดีเนาะ ในชีวิตก็ว่าหลายแล้วเนาะ บ่มีไผ ใจดีแบบพี่ตีมาก่อนเลยชีวิตบ่าวลาวบ่าวหนุ่มนี่ เลาช่วยทุกอย่างพี่ตี๋เว้าแล้วก็ตั้งแต่ข้อยขึ้นไลฟ์สดหาชั่วโมงเลามาเบิ่งให้คุมื้อคุมื้อเนาะ จนกระทั่งแบบผ่านแล้วเลาก็ยังชวนไปกินไปหั้นไปนี่พามาเที่ยวหยังน่ะ คือชีวิตนี้คิดว่าสิบ่มีอีกไผอีกแล้วดีเท่าเลาหั้นนะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเลาหลายๆเนาะ แต่เลาบ่ได้ยินดอกเลายืนอยู่พู้น ก็ขอขอบคุณเลาหลายๆขอขอบใจหลายๆเนาะ บ่รู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดก็ นี่ก็ขอบคุณจากใจอีหลีเนาะ ที่พามาเนาะพี่ตี๋เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ บ่าวหนุ่มมาทะเลก่อนสิกลับบ้านเนาะ อีกห้ามื้อบ่าวบ่าวหนุ่มก็กลับบ้านเนาะ กลับประเทศลาวเนาะ ตอนนี้เขาก็เจ้าก็เล่นน้ำทะเลอยู่ตอนนี้เนาะ หาถ่ายทะเลอีกอะ อยากได้โดรนมาบินอยู่นี่นะ <laughs> คือสิคักไว้บ่เบิ่งเรือเขาพี่น้องเรือเรือมีคนขี่เฉยนะโอ้มาฮอดพี้มี Wi-Fi เฉยว่ะแปลกตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงเนาะ โอ้ยไปซูมไว้เฉยเนาะบ่กล้าเล่นน้ำปานใด ย้านย้านโควิดมานำน้ำ <laughs> มีแต่สิได้ย่างไปโอ้ไกลอีหลีว่ะตำนานรักใหญ่ซา รอสามีกลับ โอ้น้ำมันไหลออกมาแต่นี่พี่น้องน้ำไหลมาพี่ตี๋มาบ่ได้เพิ่นข้ามบ่ได้ <laughs> กล้องอยากเอียงๆแหน่จักหน่อยเด้นี่ก็เบิ่งพี่ตี๋ข้ามไม่ได้หรอพี่ตี๋ <laughs> พี่ตี๋ถ่ายแล้วเหรอโอ้โหพี่ตี๋ถ่ายน้ำ <laughs> คนตามคนอยู่อยู่หน้านี่ก็บ่ค่อยหลายปานใดมีเราก็มาพักผ่อนในวันอาทิตย์เนาะนี่เนาะ ตำนานรักยายสา น้องสามีกลับ ก่อนตะวันลาลับ ถ้าถ้าว่าบ่มีโรคโควิดเนาะ ผู้คนคือสิหลายอ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ก่อนส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฮ้อนหลายตอนนี้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมชมคลิปหน้านะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่เนาะ อยู่ข้างหลังนี่แหละเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี สวัสดี อ่ะเดิน เดินชมร้านค้าบริเวณรอบๆพัทยากันนะ ไม่ใช่พัทยาสิชลบุรี
นี่บางแสนไม่ใช่
บางแสน <laughs> ร้านค้ารอบๆของ อันนี้บริเวณที่ร้านค้าของ บางแสนเนาะพี่น้อง ในช่วง เศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ่ <laughs> ในช่วงโควิดเนาะ เบิ่งร้านค้าเนาะ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นแนวใดเพราะว่า เราเคยมาครั้งทำอิฐน่ะนะ ก็บ่รู้เลยว่าเป็นแนวใดนะว่ามัน เงียบเหงาหรืออะไรแต่ เขาว่าเงียบถามเขานะ ร้านปิ้งไก่ก็มีเว้ย โอ้จักรยาน ยานนั้น
ยานไฟฟ้า
<laughs> ส่วนหลายเขาสิขายเป็น อาหารทะเลกุ้งปลาหมึกเนาะ กุ้งปลาหมึกปูอาหารส้มตำก็มีอาหารส้มตำเนาะ อ่ะพอแล้วพี่ดี อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ดังของเรานะฮะ ที่นำพาเรามาวันนี้นะฮะ <laughs> ยังไม่กล้า ฮ่าก็สิไปต่ออีกแห่งหนึ่งนะ เอามาเก็บบรรยากาศเดียวนะอยู่บอนบางแสนนี่ ทะเลบางแสน นี่ก็ร้านค้า ข้างๆซองฝาข้าง ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่คือบางแสนนะพี่น้องต้นบากอะไร <laughs> แต่ที่ที่ว่าคนบ่ค่อยได้ไปไหนเนาะ แต่ต้องไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะ ก็คือตัวพัทยานะ บุว่ามันอยู่แถวไหนเดี๋ยวเราสิพาไป หอมกุ้งเว้ย <laughs> โอเค อ่ะสำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อไปพอกันคลิปใหม่คลิปหน้าพุ่นเด้อ